กัญชากับโรคไบโพลาร์ โรคไบโพลาร์หรือว่าโรคอารมณ์สองขั้ว เป็นที่ทราบกันดีว่าหลายคนได้ใช้กัญชาด้วยเหตุผลหลายประการ เนื่องจากว่า ในกัญชานั้นสามารถบรรเทาอาการคลุ้มคลั่งจากอาการโรคจิตบางประเภทได้ และในรายงานอื่นๆ รายงานว่ามีการใช้กัญชาเพื่อบรรเทาอาการซึมเศร้า อย่างไรก็ตาม ผู้เขียนบทความนี้ได้ทำการค้นคว้าหาสิ่งที่ตีพิมพ์เกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างกัญชากับโรคไบโพลาร์ในการบริโภคสารแคนนาบินอยด์ซึ่งเป็นส่วนประกอบสำคัญของกัญชา โดยสารที่ออกฤทธิ์คือ THC หรือเตตราไฮโดรแคนนาบินอล มีโมเลกุลแคนนาบินอยด์ที่คล้ายคลึงกันที่สามารถนำมาใช้รักษาโรคไบโพลาร์ได้ เมื่อกัญชาผ่านเข้าสู่ร่างกาย สารออกฤทธิ์จะกระตุ้นตัวรับในสมอง Receptor 1 เป็นส่วนหนึ่งของระบบที่เรียกว่า Endocannabinoid ซึ่งมีอยู่ตามธรรมชาติในร่างกายมนุษย์ วิวัฒนาการของระบบนี้ ร่างกายของเราผลิตโมเลกุลแคนนาบินอยด์ตามธรรมชาติ CB1 มีอยู่มากมายในพื้นที่ของสมอง ซึ่งถือว่าเกี่ยวข้องกับโรคอารมณ์สองขั้ว ในปมประสาทฐานของสมองน้อย ในส่วนของสมองฮิปโปแคมปัส มีตัวรับที่คล้ายกันในตัวต่อพ่วงที่เรียกว่า CB2 ซึ่งส่วนใหญ่พบในเซลล์ระบบภูมิคุ้มกัน ผลกระทบอื่นๆในการใช้ THC ในการใช้กับโรคไบโพลาร์ บางคนสามารถใช้ THC เพื่อช่วยในอาการผ่อนคลาย ซึ่งมีประสิทธิภาพใกล้เคียงกับยาเบนโซไดอะซิพีนหรือยาแวเลียม แต่ในบางคนอาจใช้แล้วเกิดความวิตกกังวล เนื่องจากสาร THC ออกฤทธิ์ต่อจิตประสาท ในบางรายที่ใช้อาจเกิดความวิตกกังวลมากขึ้น และกระตุ้นความตื่นตัวได้ในบางครั้ง อาจนำไปสู่ความรู้สึกหดหู่ และทำให้โรคไบโพลาร์แย่ลงได้ ดังนั้นการใช้สารประกอบ THC ในการใช้กับโรคจิตเภทนั้น จึงต้องอยู่ในความระมัดระวังอย่างยิ่ง ซึ่งในบางราย สาร THC อาจกระตุ้นความคลุ้มคลั่งในบางคนให้เกิดขึ้นมากได้ จึงใช้ด้วยความระมัดระวัง ดังนั้นการใช้ THC อาจจะรุนแรงมากกว่าในผู้ที่ได้รับวินิจฉัยว่าเป็นโรคจิตเวชอยู่แล้ว ดังนั้นในกลุ่มจิตเภทหรือกลุ่มจิตเวชควรหลีกเลี่ยงการใช้สาร THC และอาจจะมาใช้สาร CBD ทดแทน ซึ่งเป็นสารที่ไม่ออกฤทธิ์ต่อจิตประสาท ไม่กระตุ้นความตื่นตัวหรือเกิดอาการคลุ้มคลั่ง ดังนั้นโรคจิตเวช โรคคลุ้มคลั่งหรือโรคอารมณ์สองขั้ว ควรจะอยู่ภายใต้การดูแลของแพทย์ และใช้ CBD เป็นส่วนประกอบในการรักษาแทน เพื่อช่วยให้จิตใจสงบลงและลดอาการข้างเคียงจากการใช้ THC ได้